คุณแม่หลังคลอดจะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมน ผิวพรรณและน้ำหนักตัวใช่ไหมคะ คุณแม่คนไหนมีปัญหาแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาหาอ้อยตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เธอ รีวิวจริงผ่านซูมวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของรุ่งค่ะ หลังคลอดมีปัญหาแบบนี้เป๊ะเลย
ตอนนี้ก็เข้าโปรแกรม FMD อยู่นะคะ แล้วก็เริ่มเข้าวันที่ 8 ตอนนี้ก็ประมาณ 16-17 วัน น้ำหนักลงไป 1 กิโล แล้วก็เอว ลงไป 1 นิ้ว มันก็คือฟิวชั่นกับ EW ลูกตัดผมแล้วเพื่อนทักว่า สว่างว่าขาวขึ้น เพราะว่าเพิ่งคลอดลูกแล้วฮอร์โมนเปลี่ยนก็ ผิวจะดำคล้ำๆอัดไปวันหนึ่งอะ2 ซอง 3 ซอง
ยินดีกับลุงด้วยนะคะ ลุงได้ใช้สินค้านะคะ เป็นตัว EW และก็ Fusion X ค่ะ คุณแม่คนไหนที่กังวลว่าฉันคลอดลูกแล้ว ลูกยังต้องกินนมแม่อยู่สามารถเข้าโปรแกรมได้ไหม ทานได้ค่ะ เพราะว่าตัว Fusion X เป็นสารอาหารนะคะ ลูกได้รับสารอาหารที่ดีจากน้ำนมแม่ด้วย และเรื่องของผิวพรรณคุณแม่ทานตัว EW นะคะ ติดตาม TikTok ของอ้อยได้นะคะ Aoy 44ยังแจ๋วค่ะ และแอดไลน์ของอ้อยนะคะ คลิกลิงก์ตรงนี้นะคะ ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ค่ะ คลิกแล้วแอดเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ